ເອົາ ສະบายดีทุกคนเด้อ ตอนนี้เฮาก็อยู่ในหมู่บ้านโบบิงคือเก่าทุกคนมื้อนี้ โอ้โห สวยงามทุกคน ยังมีเฮือนที่แบบมุงหญ้าอยู่ แล้วก็ยังมีเฮือนที่แบบอ่าทันสมัยแหน่จักหน่อย โอ้ ธรรมชาติมันให้ได้เนี่ย งามแฮงทุกคนเลยนะ เออ นี่ป่าไม้นี่สุดยอดเลยนะ เพิ่นรักษาแหล่งแหล่งน้ำเพิ่นแหล่งธรรมชาติเฮ็ดให้ห่มเย็นดีได้ทุกคน โอ้โห ถ้าว่าเป็นยามแล้งๆนี่ก็คือสิคักอยู่ได้เนาะ เออป๊าสุดยอดเลยเนาะ สุดยอดแฮงทุกคนเลย นี่เฮือนของกระเจ้าทางเทิงคุณติดติดๆกันหลังคานี่คักหลายคักหลายทุกคนเลย อันนี้คือหมู่บ้านโบบิงไปข้างในนะอ๋อโธ่สุดยอดเลยทุกคน ที่ยังมีเฮือนแบบอ่ายะยอพ่อแม่เขาเฮือนดั้งเดิมดั้งเดิมนี่อ๋อโธ่นะเอามาทางนี้อีก โอ้ อันนี้คือยามตอนเที่ยงเที่ยงหรือยามเพนเพนในจังหน่อยนะเออทางพุ่นก็มีน้ำไหลสะดวกสบายเลย หาปูหาปลาหานกหาหนูอิหยังคือสะดวกสบายทางคนทุกคนเลยสบายดีอ้ายสบายดี โอ้กินข้าวได้หยังของกินเฮาโอ้จำแจวเนาะจำแจวก็แซ่บโอ้ได้โอ้ยำอีหยังนี่นั่ง
คาลัม
ขะลำบ่
อืม
โอ้อ๋อน้ำเขาไหลสะดวกสบายเนาะเขาโบพาทีโททางลุ่มก็มีน้ำได้ทุกคน เออ แต่ว่าอันนี้น้ำที่แต่ละครอบครัวของเขาเจ้านี่ มีน้ำเก็บเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเลยเออ น้ำอันนี้บ่เคยขุ่นเลยได้ แต่ว่าน้ำห้วยตัวที่มันไหลข้างนั้น มีมือที่ว่าแบบมันขุ่นแหน่จักหน่อย โอ้โห สบายดีสบายดี คักเลยเฮือนแบบดั้งเดิมของเขา โอ้โห นี่คล้ายๆคือแบบหลังคามุงแบบคล้ายๆคือแบบหัวเห็ดปวกได้อันนี้อ้อมหอบหมู่บ้านที่เราเห็นจากมุมใกล้อันนี้มุมใกล้นี่สุดยอดทุกคนเลยสิกลับตัวนี้นะฮะได้สบายดีจับได้ปะ
ได้
<laughs> นี่ยังใส่ดังเดิมเนาะตำข้าวอย่างต่างๆโอ้ตำมันต้นมาหนึ่ง
ตำมัน อืม มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งกิน
แม่นบ่ หนึ่งกิน
มันต้นเออ
เอออึดข้าวทางนี้โอ้เข้ามานี่แล้วห่มเย็นดีเลยเนาะ
เออ
โอ้ทุกคน
มีกกไม้
<laughs> มีกกไม้ลายแล้วก็อยู่กับอาณาริมน้ำนี่ทุกคนนะเดี๋ยวสิพาเบิ่งริมน้ำควายไผนี่ควายเฮาเองบ่
เออ
โอ้งามเนาะควายป้าที่โททุกคนคักแม่น้ำมันไหลสะดวกสบายเลยเฮาข้ามไปทางนี้ต้องข้ามไปทางเทิงพุ่นได้มันมีครัวเฮาไต่นะรถจักรข้ามมานี่บ่ได้ได้ก็คือเพิ่นห้ามเอาบ่จักนะรถจักรนี่เออโอ้โหอันนี้อ้อมหอบในหมู่บ้านเฮานะนะเดี๋ยวลมอีกนำน้าบ่าวเพิ่นแต่ว่าเฮามาทางนี้ก่อนอืมนี่
คือว่าไอห่าง
มานี่ได้ทุกคนอ้อมหอบหมู่บ้านเฮา <laughs> บ้านเขาก็จะกว้างได้แล้วก็ติดกับภูผาป่าไม้ทุกคนเอาสิย่างไปเลยคนเขาบ่ค่อยได้อยู่นะเขาบ่ได้อยู่เฮือน ประมาณนี้แหละ และทางนั้นก็คือครัว ว่าเราไปเบิ่งครัวอีกเทื่อนึงทุกคนเอ้ย นะ อากาศมันฮ้อนเนาะ ฮ้อนพิลึกพิลอก็ได้ ปอโธ่ ฮ้อนแฮง อ้าวบาดนี้ นี่ครัวข้ามน้ำ โอ้ทุกคนเลย ตอนที่ ตอนที่ว่าคมไปถาม อาอายผู้หนึ่งนะเมื่อกี้นี่ เพิ่นคาลัมได้ คาลัมบ่ให้ถามว่าเออ เกือบคมเกือบปรับไม่ มาได้ใช่นี่ เออ <laughs> เออต้องได้ข้ามไปข้ามมานะเบิ่งคมจะมาอธิบายบอล คมนี่นะทุกคน ทุกคนเลย คมเมื่อกี้ถามมานะชาวบ้านเขานะ นี่ อาเฮือน ลุงเพิ่นลังหนึ่งแต่ว่าคมบ่ฮู้เนาะว่าเขาคาลัม โอ้ทางนี้มีหีบเยอะนะหีบของลาย เพราะว่าเมื่อกี้ตอนเฮามาบ้านก็เจ้าก็เจ้าไป ลาวไปตัดอันนั้น ไปตัดไม้จะเฮ็ดหลักหัว แล้วเฮาบ่เห็นลาว แต่ว่าบังเอิญเมื่อกี้นี่คมไปถามลาวเนาะตอนลาวกินข้าวคือทุกคนเห็นในคลิปนั่นแหละ แต่คมปิด ปิดไว้ก่อนเลย <laughs> เออ เขาถามว่าสบายดีอ้ายแล้วเพิ่นก็เออซื่อๆแล้วบัดนี้เขาว่าได้อิหยังของกิน แล้วก็ย่างเข้าไปเบิ่งลาวพอดีลาวก็ว่า เฮาคาลัมว้าย่านเลยแล้วก็เลยคมปิดกล้อง แล้วก็ เพิ่นแล้วลาวก็ว่า เอ่อถ้าผู้อื่นนี่เฮาปรับใหม่แต่ว่าเจ้านี่เฮาบ่เฮาบ่ปรับใหม่เพราะว่าเขาบ่กล้าปรับใหม่คนที่มาลิ้นมาเที่ยวหรือว่าบ่ฮู้อีหยังเลยได้แต่ว่าคนที่เขาฮู้จักหรือว่าใกล้ๆบ้านเขาเองนี่เขาปรับใหม่ได้แต่บ่ฮู้เขาปรับใหม่หลายหรือน้อยนี่ โอ้ย้านย้านทุกคน <laughs> ผมก็ย้านถูกปรับใหม่ได้เอออันนี้คือฮีตของประเพณีในหมู่บ้านโบบิงนะทุกคน แล้วก็มีอีกนะบ่าวผู้หนึง อ่าก็บ่แม่นนะบ่าวนะจะเป็น อ่าเขาเป็นลุงนะ ผมก็ไปถามเขาอีก เราก็บ่ให้ทายอีกได้ผมชาวบ้านเพิ่นดำรงชีวิต ย่างไปย่างมาเขตครัวอูนี่ โอ้ เขามาแต่ไห้มาแต่สวนต้องข้าม อ่าข้ามบักข้ามครัวตัวนี้ พอแต่ว่า
ข้ามสะพาน
ข้ามสะพานเนาะเออใส่สะพาน แต่ว่ารถจักรบ่ได้เนาะไปบ่ได้เออมาได้ไสบ่ได้นี่มาได้ไส
มาแต่ไห้
มาได้ไห้
เออไปเสียหญ้าไห้
เออเสียยากับปะก้อนตี้ตัวนี้บ่ได้เนาะกอกนี่เนาะ
บ่บ่ได้
บ่ได้เอ
<laughs> คันปากก็บ่ตาย
อ อ้าวผ่านผ่านได้ผ่านได้มันต้องได้ลีกจังซี่ได้ทางมันน้อยทุกคน
เออ
ได้ยังแน่เมื่อกินบ่มียัง
ไม่มีหยัง
โอ้อ่องกระพานี่นี่
ใส่เอามานั่นขนมมื้อนั้นหั่น
แต่เฮาบ่มีขนมขนอก
<laughs> บ่มีขนม
เออมาเล่นซื่อๆอ่ะ
ตัวเองขึ้น
กินกินข้าวกินน้ำหมดแล้วบ่ยัง
บ่บ่ทันได้กินข้าว
เออเมื่อกินอยู่เฮือน
เอออยู่
โอ้ มาแต่ให้มาแต่สวนแล้วเมื่อกินข้าวอยู่เฮือนทุกคนเลย อันนี้คือวิถีชีวิตของชาวบ้านโบบิงนะ ต้องข้ามไปข้ามมาสายสลิงตัวนี้หรือว่าสะพานตัวนี้เพราะว่าน้ำมันใหญ่นะขี่เรือกะ มันพอกระเทินทุกคน เนาะสิเอารถจักรกับบ่ได้เด้ เพราะว่ามันน้ำมันไหลแน่แห้งแน่จักหน่อยเอาบัดนี้เฮาสิข้ามครัวตัวนี้ เอาคือว่าเลยทุกคนว่า มีหีดหลายอย่างในหมู่บ้านเฮานะ กับบ่ฮู้ลุงเพิ่นผู้นึงหั่น อ่า เพิ่นบ่ให้เฮาถ่ายนะนะ บ่ให้เฮาถ่ายเฮาก็บ่ถ่ายเฮาดีเฮาปิดกล้องไว้แล้วมีอีกผู้ที่สองกับเพิ่น คลำ โอ้เขตชนเผ่ากะตูสัมพ่อมีหมู่บ้านหนึ่งนะหมู่บ้านห้วยไร่ที่เขาย้ายออกจากหมู่บ้านห้วยไร่เขามีฮีตคองนะเออ ประเพณีหลาย ต้องระมัดระวังถ้าผู้ใดมาลิ้นมาเที่ยวเขต กะลึมนะ ต้อง ระวังได้เออถ้าบ่ ก็ถูกปรับใหม่ทุกคน แม่นอยู่เฮาถามผู้หนึงว่าถ่ายได้เออเลาะได้แต่ว่ามันมันมีอีกคนที่ว่าบ่ได้เลยเด้ซะเออ นี่แหละเฮาต้องข้ามตัวนี้ โอ้ข้ามมาข้ามมา อืมสายนี่ โอ้สุดยอดเนาะ คนเคยตกบ่เนาะครัวนี่
บ่นะ
บ่เคยเนาะ ป้าโธ่นี่ เสียวอยู่เด้ อ้าวอ้าวนี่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  วิทย์แล้วทุกคน
คนคนบ่นี่ก็เขาเอารถจักรไปเลยเด้
อยู่ไส
ทั่วตัวนี้
โอ้ หักบางคนจะซื้อตี
เออบางคน
เคยเอาเลย เคยไต่รถจักรทางนี้ บ่
เออ
ป้า
ไปเลย
โอ้ เก่งพิลึกอันนี้ โอ้ นี่ เรียบร้อยส่วนรถจักรเฮาก็ไว้อยู่ข้าง ข้างนอกทุกคน นี่เฮาข้ามบ่ได้รถจักรแต่ว่า น้องเพิ่นว่ามีบางคนก็เจ้าเอารถจักรคือทุกคนเห็นแหละก็เจ้าว่าน่าจะข้ามตัวนี้โอ้ ขนาดสิย่างก็เกือบบ่รอด เอารถจักรอีก ขอยยานแต่เขาห้ามเพิ่นแหละ โอ้ยถึกเกือบถึกแบบไม่เมื่อกี้เอาเพิ่นอ่าอันนั้นเพิ่นว่าตัวเองไปตัดหลักหัวอยู่ไสเฮาเห็นเจ้าเห็นบ่ล่ะ
เดิน
เราว่าเราเห็นเฮาตอนอยู่ทางอะนะเราว่าถ้าบ่นี่เฮาถามแล้วว่าพวกเจ้าไปไสไปอีหยังอะนะเราว่าตัวเองก็คลำก็เลยบ่ถามอะนะและเฮาก็บ่เห็นลาวว่าอยู่ไสอยู่ไสเฮาบ่เห็นแล้วว่าเห็นอยู่ทางจักอยู่ไสลาวเฮาบ่เห็น
ลึกเนาะตัดละพวกอะคาลัม
คลำพอดีเฮาไปถามลาวว่าสบายดีทักทายสบายดีซื่อๆทุกคนเฮาคลำเพิ่นว่าถ้าผู้อื่นเขาบ่ไม่แล้วว่าคมปิดกล้องเลยเว้าซ้ำนะเผลอๆคมบ่อยากมาแล้วบ้านนี้นะทุกคนบ่อึดบ้านไปคมบ่สิบ่เที่ยวแล้วบ้านนี้นะถ้าบ่มีเวียกจำเป็นไอ้เลียรอย่านได้นะบางคนนี่เฮาทายได้ถามได้ลมกันได้อยู่แต่ว่าบางคนบ่ได้เด้เนาะประเพณีฮีตของเขาอันนี้คือบอนที่ว่าชาวบ้านเพิ่นเก็บรถจักรไว้ปะบอนนี้นี่คือรถจักรหมู่บ้านเขาได้มันมีสองสามบอนที่เขาจะฝากรถจักรไว้ฝากปะสะทรายได้หมดคืนแม่นบ่
แม่
มันเป็นหมดคืนเลยแส่คืนอยู่นี่เลยนะเบิ่งนี่สิปีนกองนี่รถจักรของชาวบ้านเขาได้ทุกคนแต่ว่าอันนี้คือรถจักรเฮาเองเฮากับปะไอ้นี่เฮาย่างเข้าไปตั้งแต่เช้าเช้าก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่หั่นก็ปลอดภัยกดกาเบิ่งเครื่องนี่ก็สิบ่มีการงอดแงดอีหยังได้หมวกกันน็อกอีหยังก็ครบให้น้องเพิ่นครับเออถือว่าปลอดภัยเด้อทุกคนแต่ว่าหมู่บ้านเขานี่ปลอดภัยแต่เฮาบ่แน่ใจบ้านอื่นอันนี้เส้นทางที่เราจะไปอ่าดากจึงเลยนะเมื่อดากจึงได้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางล่วงได้เออและเส้นทางอันนี้ก็คือกันเมื่อพุ่นแหละเสกองเลยก็ได้หรือว่ากระลืมพุ่นก็เมื่อได้แล้วเพิ่นก็สิปะรถจักรแบบนี้แหละนี่คือนายผานเขามาแต่ให้มาแต่ส่วนเออบ้านอื่นน่าจะเป็นบ้านอื่นอันนี้คือโซนนึงที่เขาปะรถจักรนะโอ้หมู่บ้านเฮานี่แหละหมู่บ้านของกระเจ้าบ้านในแหละแต่ว่าเขาฝากเอารถจักรไว้อยู่นี่นะเออประมาณนี้ได้ทุกคนเอ้ยและหมู่บ้านของเขาก็คืออยู่พูนอยู่ข้ามห้วยนี่อีกถือว่าคมนิ่งไว้ตอนที่ว่าจะปรับใหม่เมื่อกี้เห็ดแบบเฉยๆอยู่ทุกคนนะนี่บ้านเขาได้เห็นบ่บ้านเขาก็สิอยู่ในพุ่นต้องข้ามเสนี่หรือข้ามห้วยเป็นได้นะบ่าวสบายดีบ่มานอยู่บ่โอ้ พยายามกับดักบ่โอ้
ประมาณนี้ฟังนะบ่มีหยัง
เออโอ้รถจักรเฮาต้องฝากอยู่นี่ไว้เนาะ
แม่นล่ะ
เฮาข้ามไปบ่ได้บ่รถจักรเนาะ
บ่
เออมันต้องทาครัวเขาเฮ็ดเรียบร้อยก่อน เออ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 มาแต่ไห้บ่หรือว่ามาแต่ยามกับดัก
มาแต่อันนั้นแหละไปยามแห้วแด
โอ้ยามแห้วแด่แล้วก็ไปเฮ็ดให้แน่เนาะ เนาะเนาะอันนี้คือรถจักรของหมู่บ้านเฮาทุกคนหมู่บ้านเฮานี่ปลอดภัยแต่ว่าบ้านอื่นเฮาบ่แน่ใจเด้อ ผู้ใด ไปไสมาไสก็ระมัดระวังกันทุกคนนะ นี่ กลางคืนเฮาแส่ป้าอยู่นี่เลยก็บ่เป็นหยังเนาะ
บ่บ่
เออก็บ่เคยแบบ เฮ็ดอันนี้อันนั้นรถเฮาบ่บ่เคยเสียบ่ตั้งแต่ปะปะอยู่นี่ โอ้ ดีเนาะที่ว่าเพิ่นคุ้มครองไว้ที่นี่นะ นี่ นี่แหละทางเมื่อ อ่าเซกองเลยเส้นทางนี้ นี่หมู่บ้านของเขาทุกคน ก็บ่ค่อยแจ้งปานใด <laughs> นี่ เนาะ ตรงขามเซตัวนี้คือทุกคนเห็นในคลิปนั่นละ หมู่บ้านที่อยู่กลางป่า เออแต่ว่ามีสัญญาณใด มีไฟฟอกไฟฟ้าอิหยังทุกอย่างครบเบิด เออถือว่าสะดวกสบาย เอาขอบใจทุกคนเด้อ อย่าลืมกดติดตามซองคมเผ่ากาโดนะอ่ากดหัวใจมาหนึ่งดวงกันละกันเพื่อเป็นกำลังใจให้คมเผ่ากาโดนะเออ เอาคมก็ขอขอบใจทุกคนขอกราบขอบใจหลายๆทุกคนเอาบ๊ายบายเด้อ